ครับพี่กัน
ครับ
พี่การครับเห็นช่วงนี้ไลฟ์สดมีตัดพ้อว่าคนที่เคยรักเราเนี่ย
ครับทีนี้
เดี๋ยวนี้ก็หายไปตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับว่าคนที่เคยสนิทกันเนี่ยมันหายกันไปหมดในยามที่เราลำบาก
ก็อย่างนี้ คน ถ้า FC ผมนะ
ครับ
ผมเชื่อว่า FC ผมเนี่ยรักผมแล้วเห็นในสิ่งที่ผมทำก็เหนียวแน่นอยู่ก็ยังอยู่นะครับเพราะว่าอย่างเราปล่อยของเนี่ยไม่กี่วันได้หลายสิบล้านแล้ว
ครับ
พูดอย่างนี้ยังเหนียวแน่นอยู่แต่ในส่วนคนที่เคยรักกันไม่ว่าจะเคยคุยกันแบบนี้
ครับ ครับ
เคยดีต่อกันเคยขอความช่วยเหลือผมด้วยซ้ำบางท่าน
ครับ
เปลี่ยนมา ไม่ว่าจะเล่นผมออกมาโพสต์ผมหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ผมไม่ว่านะแต่มันเหมือนเวลามันคัดคน
ครับ อืม
มันไม่ได้มีแค่คนในส่วนนี้หรอกครับที่ว่าผมยังมีคนหลายท่านที่ออกมาให้กำลังใจผม
ครับ
ยกตัวอย่างอาจารย์เบียร์ป๋าเลวัตอาเจ๊เอ
ครับ
นะยังมีอีกหลายคนพี่เล็กฝันเด่น
ครับ
ยังมีคนที่เป็นจิตอาสาหน้างานหลายท่านที่มาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆจริงๆ
พี่กันครับ